ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
โอ้ ออน
ใช่ หนูออน คือทายาทโดยตรงของคุณอมราจริงๆ หนูออน ก็คือคุณหนูเอมลิน
ออน ออนต้องดีใจมากแน่ๆครับป้า
ป้าจะโทรไปบอกหนูออน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ เรื่องนี้มีผลต่อหลายคนโดยเฉพาะพี่ลินกับแม่ ผมคิดว่าควรปรึกษาพี่กบินก่อนดีกว่าครับ
พี่กบินแกเล่นกับฉันแบบนี้นะวันนี้แกเจ็บตัวแน่
ตามผลตรวจ DNA แล้ว เรามั่นใจได้ 100% ครับ ว่าอรชาคือลูกสาวคุณน้าอมรา ป้าพิไลเดี๋ยวผมไปหานะครับ ครับ
อรชา เป็นลูกสาวน้าอมรา นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ